สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งสนามหลวงได้อ่านคำสั่งคดีเลือกตั้ง หมายเลขแดงที่นายสุรชัยนิวาสพันธ์ทนายความยื่นคำร้องกรณีนายบุญยฤทธิ์เรารุ่งโรจน์อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครแบ่งเขตเลือกตั้งเขตบางกอกน้อยพรรคประชาชนลาออกจากพรรคก่อนทางพรรคจะส่งนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรอดีตสสกรุงเทพมหานครลงสมัครรับเลือกตั้งสสในเขตดังกล่าวแทน ผู้ร้องระบุว่าผู้ร้องเป็นทนายความและประชาชนกรณีที่นายบุญยฤทธิ์ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของพรรคประชาชนลาออกจากพรรคแล้ว ทางพรรคประชาชนส่งนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร ลงสมัครรับเลือกตั้งแทน ทั้งที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายไม่มีสิทธิ์มาถอนการรับสมัครเลือกตั้งหรือเปลี่ยนแปลงผู้สมัครเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา แปดสิบเจ็ด และพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองห้าหกหนึ่ง มาตรา ห้าสิบสอง ผู้ร้องจึงขอให้มีศาลฎีกามีคำสั่งตามที่เห็นสมควร ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งตรวจคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่าคดีพอวินิจฉัยโดยไม่จำต้องไต่สวนพยานหลักฐานให้งดการไต่สวน มีปัญหาต้องวินิจฉัยก่อนว่าผู้ร้องมีสิทธิยื่นคำร้องหรือไม่เห็นว่าในกรณีมีปัญหาเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองห้าหกหนึ่ง ให้ศาลมีอำนาจวินิจฉัย สาม กรณี กล่าวคือกรณีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งไม่รับสมัครหรือไม่ประกาศรายชื่อบุคคลใดเป็นผู้สมัครบุคคลนั้นมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาให้สั่งเพิ่มชื่อได้ภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่ไม่รับสมัครหรือนับแต่วันที่ประกาศรายชื่อตามมาตรา สี่สิบเก้า กรณีผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือผู้สมัครผู้ใดยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าผู้มีชื่อในประกาศรายชื่อไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหากคณะกรรมการการเลือกตั้งมีคำวินิจฉัยให้ถอนการรับสมัครผู้นั้นมีสิทธิยื่นอุทธรณ์คำวินิจฉัยดังกล่าวต่อศาลฎีกาภายในสามวันนับแต่วันที่ถูกถอนการรับสมัครตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด วรรคสองและกรณีก่อนวันเลือกตั้งหากผู้อำนวยการการเลือกตั้งตรวจสอบพบว่าผู้สมัครผู้ใดไม่มีสิทธิสมัครให้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาให้สั่งถอนชื่อผู้นั้นออกจากประกาศรายชื่อผู้สมัครตามมาตรา ห้าสิบสอง การที่ผู้ร้องยื่นคำร้องว่ากรณีที่นายบุญยฤทธิ์ซึ่งลาออกจากพรรคแล้วทางพรรคส่งนายเท่าพิภพลงสมัครรับเลือกตั้งแทนทั้งที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือพรรคการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายไม่มีสิทธิ์ถอนการรับสมัครเลือกตั้งหรือเปลี่ยนแปลงผู้สมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา แปดสิบเจ็ด และพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสอง นั้นไม่ต้องด้วยบทบัญญัติของกฎหมายที่ให้อำนาจศาลฎีกาวินิจฉัยดังกล่าวผู้ร้องจึงไม่มีอำนาจยื่นคำร้องนี้ต่อศาลฎีกาจึงมีคำสั่งให้ยกคำร้อง